ไม่ค่อยกินอะไรยังกินได้
ไม่แต่ถ้าตอนเช้าแบบเหมือนเพิ่งตื่นหนูจะไม่กินได้แต่ว่าถ้าสมมติตอนดึกๆถ้าหิวแบบต้องกินอ่ะ
อืม ก็ต้องกินใช่ไหม
ใช่ มันเหมือนชินค่ะเหมือนชินเพราะว่าเวลาเหมือนแต่ก่อนเราเลิกงานมาดึกเราก็จะกินดึกเหมือนเราชินดึกเราตื่นสายอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
อืม
ตอนเช้าเราก็จะทนได้
แต่แบบ แต่พี่ออยนี่คือพอตื่นมาถึงปุ๊บก็หิวเลยแล้วก็กิน
เอาดู เริ่มนะครับ
ผ่านไป 3 ชั่วโมงก็หิวอีก <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล ต้อนรับแฟนๆนะคะเข้าสู่ห้องข่าวรับแขกแอดช้างไทยของเรานะคะตอนนี้แฟนๆกำลังทยอยเข้ามานะคะใครแวะเข้ามาถึงแล้วอย่าลืมกดแชร์บอกเพื่อนๆด้วยนะคะวันนี้สุดพิเศษมากๆเลยนะคะห้องข่าวรับแขกแอดช้างไทยของเรา on air ไป3แฟนเพจด้วยกันค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะทั้งแฟนเพจ90ลูกทุ่งรักไทยนะคะแฟนเพจข่าวลูกทุ่งแล้วก็แฟนเพจลูกทุ่งสแควร์นั่นเองนะคะดีเจออยจาก90ลูกทุ่งรักไทยค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้น่าจะมากันเยอะแล้วนะคะขอต้อนรับน้องลำไยไหทองคำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคะ
เย่
<laughs>
สาวสวยของเรานะคะวันนี้แวะมาเยี่ยมเยียนที่ช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ของเราด้วยนะคะแล้วก็เป็นศิลปินที่เรียกได้ว่าโอ้โห
ค่ะ
ออกเพลงไหนมานี่ฮอตฮิตทุกเพลงจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
นะคะมีกำลังใจดีด้วยนะคะแล้วก็ทำงานตอนนี้ประสบความสำเร็จหลายอย่างด้วย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะให้น้องลำไยทักทายแฟนๆทั้ง FM 90 แฟนๆชาวข่าวลูกทุ่งแล้วก็แฟนๆลูกทุ่งสแควร์ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องลำไยไหทองคำนะคะสวัสดีแฟนเพลงทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องลำไยด้วยนะคะ
อื มน่ารักจริงๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องลำบากด้วยนะคะ
<laughs> <laughs> เปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นน้องลำบากนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะน้องลำไยของเรานี่ได้แบบว่าเป็นฉายาใหม่
อ่า
ค่ะ
ฉายาใหม่เขาเรียกว่า The Mask of Indie
แปลว่าอะไรคะ
ยืนหนึ่งอยู่ในวงการเลยทีเดียว
โอ้ภาษาอังกฤษบ่ค่อยหูเรื่องอะนะบ่ปึก
<laughs> เป็นอินดี้แบบว่ายืนหนึ่งอยู่ในวงการเลย
โอ้ขอบคุณค่
อืม
นะคะงานเยอะมากพอเปิดมาปี
ะ
2564 เนี่ยถือได้ว่าจริงๆเนี่ยตั้งแต่ 2563 ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
โควิดนะคะมันก็ทำให้แบบคนในวงการเรานี่โอ้โหก็ลำบากกันเยอะ
ใช่ค่ะใช่
นะคะแต่ว่าน้องลำไยเป็นคนหนึ่งค่ะที่โควิดนี่เขาว่าทำอะไรไม่ได้นะคะ
มันเหมือนกับเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองค่ะจริงๆก็ทำได้ค่ะเพราะว่าเหมือนเราไม่มีงานคอนเสิร์ตเลยจริงๆแล้วตอนนั้นเรารับคอนเสิร์ตซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะแต่พอเรารับคอนเสิร์ตไม่ได้เหมือนหนูก็จะต้องแบบปรับตัวเองนิดนึงว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเพราะว่าเราเองก็เงินเข้าทางเดียวคือทางคอนเสิร์ตตอนนั้นแล้วหนูก็เลยคิดว่าพอเราไม่มีเงินเข้าทางคอนเสิร์ตเนี่ยเราต้องหาเงินทางด้านอื่นแล้วเพราะว่าเราจะต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่าเลี้ยงดูน้องหมาค่าอะไรค่ากินค่าอะไรในครอบครัวเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องหาอะไรทำหนูก็เลยหาอย่างอื่นทำด้วยค่ะทั้งขายของแล้วก็รับงานทางด้านอื่นด้วยทั้งพิธีกรทั้งแบบว่าโฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอ้โหเยอะมาก
รับหมดเลยทำทุกอย่างเลย
ตอน ตอนนั้นที่แบบว่าเห็นว่าน้องลำไยขายของนี่คือทำเป็นแบบที่ทำเองขายเองด้วยตอนนั้นคืออะไรนะคะ
ใช่ใช่ค่ะก็เป็นของกินค่ะเป็นพวกปลาร้าเป็นแหนมเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแม่เขาเหมือน
อื ม
จริงๆแล้วแม่อยากเปิดร้านค่ะอยากเปิดร้านแล้วพอมาเราวางแผนกันแล้วค่ะว่าอยากจะเปิดร้านเล็กๆเป็นร้านแบบอาหารแนวอีสาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือเหมือนกับ ดูสถานที่ดูอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแต่พอดีมาโควิดมาปุ๊บก็เลยไม่น่าได้แล้วถ้าเปิดร้านคงจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก่อน อา ค่ะ มันอาจจะเงียบมันอาจจะเงียบ
ใช่ค่ะก็เลยลองขายกันแบบออนไลน์แล้วพอลองขายแบบออนไลน์ก็ถือว่า แบบ
ประสบความสำเร็จ
ค่ะในระดับหนึ่งก็มี
นะคะค่ะ
ลูกค้าเข้ามาทั้งลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าใหม่ๆค่ะ
อานะคะเพราะว่าน้องลำไยเขาบอกว่าเขาเนี่ยตอบ inbox เองใครๆก็อยากจะสั่งซื้อนะคะแพ็กเองด้วย
<chuckles> ทำเองค่ะทำเองแม่เป็นฝ่ายผลิตแล้วเราก็จะเป็นฝ่ายแบบไลฟ์สดบ้างโปรโมทช่วงแรกเนี่ยก็คือตอบเองหมดเลยค่ะแล้วทีเนี้ยพอมาช่วงหลังเราเริ่มแบบว่าไปถ่ายละครบ้างไปทำเริ่มไม่ไหวเพราะว่าแฟนแบบลูกค้าทักมาแบบว่าลูกค้าเวลาทักมาก็ต้องการให้เราแบบตอบเร็วใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยพอหนูทำอย่างอื่นด้วยอะเราก็ตอบช้าเราก็เลยมีการแบบจ้างแอดมินเข้ามาเสริมด้วยประมาณ 3-4 คนค่ะ
อา อืม เยอะ เร็วอืม ค่ะ อา โอ้โฮฮอตจริงอะไรจริงนะคะใช้แอดมินถึง3-4คนด้วยกันนะคะอาแฟนๆขาที่เข้ามาชมอยู่ตอนนี้นะคะที่แฟนเพจ90ลูกทุ่งรักไทยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะแฟนๆชาวข่าวลูกทุ่งแฟนเพจยอดนิยมอันดับ1ของวงการลูกทุ่งค่ะตอนนี้มีช่องยูทูบด้วย
ใช่ <chuckles> ค่ะ อืม
กด Subscribe กันด้วยอยากจะบอกว่าที่ข่าวลูกทุ่งเนี่ยนำเสนอข่าวน้องลำไยตลอดเวลา
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆกดไลค์กดแชร์กันหน่ำมากเออนะคะแล้วตอนนี้น้องลำไยนี่คือแบบ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
อีเวนต์เยอะเขาเรียกว่าพรีเซนเตอร์คือมันมีงานเยอะมีทั้งพรีเซนเตอร์มีกี่ตัวคะ
ก็ตอนนี้มีประมาณ3-4ตัวค่ะ
อืมนะคะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็จะมีเกี่ยวกับเป็นนมค่ะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับสบู่
ค่ะ
เป็นปลาร้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหลายอย่างนะคะนอกจากนั้นก็แบบว่ามีงานรีวงรีวิวอะไรอย่างงี้
ค่ะ มีบ้างค่ะเล็กๆน้อยๆ
นะคะละคร
ค่ะละคร
อันนี้แบบเพิ่งติดตามในแฟนเพจข่าวลูกทุ่งเลยนะคะมันมีฉากที่แบบว่าอื้อฮื
<laughs>
อโอ้โฮใจเต้นสั่นตึบๆๆๆเลยค่ะคุณขานั่นก็คือแบบว่าฉากแบบว่า
อ๋อเป็น love scene <laughs> มันก็แบบเซอร์ไพรส์เรามากเหมือนกันเพราะว่าพี่นุ่นผู้กำกับก็ไม่ได้บอกเราก่อนหน้านั้นว่าจะมีฉาก
<laughs> อา
love scene พอไปถึงปุ๊บก็บอกเลยตอนนั้นว่าเดี๋ยวจะต้องมีฉาก love scene นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา เดี๋ยวถามก่อนวันนั้นที่จะมีฉากเลิฟซีนคือได้กินปลาร้าไปก่อนหรือเปล่า
ค่ะ กินทุกอย่างค่ะหนูอยู่ที่กองหนูเหมือนได้ฉายาว่าแบบเป็นเจ้าแม่แห่งการกินเพราะกินทุกอย่างส่วนมากเวลาไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเหมือนน้องมุกก็จะกินคลีนใช่ไหมคะพี่ข้าวก็จะแบบมีอาหารคลีนพี่แหม่มก็จะมีอาหารคลีนไปของเป็นของตัวเองดาราแบบผู้หญิงเงี้ยค่ะจะมีกล่องข้าวของตัวเองไปหมดเลยซึ่งหนูก็มีเหมือนกันแต่หนูมีแบบชีสมีแบบไก่ทอดมีอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นอะไรที่มันไม่คลีนเลยแล้วซึ่งส้มตำก็คือกินบ่อยมากในกองแล้วก็ตำเองทั้งเผ็ดทั้งอะไรทุกอย่างหมดเลย
<laughs> อา เหรอคะเออ อืม ค่ะ อา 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 อาเต็มที่เต็มที่
ใช่ค่ะใช่
วันนั้นผู้ที่โชคดีคือแซคชุมแพ
คุณแซคแม่เขาก็กินเหมือนกัน
<laughs> พอกินเหมือนกันแล้วมันเป็นยังไงคะคือแบบว่ายังไงคะช่วยเล่านิดนึงสิคะว่าเออพอถึงฉากนี้แล้วมันยังไงคะเนี่ย
อ๋อ ก็มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เราสองคนมากค่ะจริงๆแล้วมันเซอร์ไพรส์หลายๆครั้งซึ่งแบบมีฉากแบบหอมแก้มหรือว่าแบบจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วซึ่งวันนี้มันเป็นแบบ
อืมอืม ค่ะ
จูบแบบตั้งใจแบบเหมือน
โอ้โห
เราอะตั้งใจเพราะที่ผ่านมามันเป็นเหมือนความบังเอิญหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ละครสูตรรักแซ่บอีหลีอ่าค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็เหมือนแบบก็แบบหืมอะจูบเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งเราเป็นฝ่ายหญิงเราต้องเป็นฝ่ายที่แบบเข้าไปจูบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า หนักกว่าเดิมอีก
ใช่เป็นฝ่ายรุกครั้งนี้เป็นฝ่ายรุกปกติเราจะเป็นแบบเขาจะรุกเราอย่างเดียวเลยวันนี้เราต้องแบบว่าเป็นแบบ
<laughs> อ่าค่ะ
คนที่เข้าไปจูบเขาเองเราก็อ๋ออ๋อโอเคก็คงได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วซึ่งตอนนั้นถ่ายกลางแดดแล้วร้อนมากร้อนมากแล้วก็ด้วยความที่เราอะตัวเตี้ยพี่แซกอะตัวสูงสูงปี๊ดเลยแล้วเหมือนกับเราก็ไม่ได้ซ้อมแบบ
เออ อ่าอ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
อันนี้กันก่อนใช่ไหมคะซ้อมจูบอะไรเงี้ยเราก็ถ่ายจริงเลย
อืม ค่ะ
พุ่มกับอธิบายเสร็จแล้วก็ถ่ายจริงถ่ายจริงปุ๊บ เทคแรกหนูก็เหมือนแบบเหมือนเราเตี้ยแล้วเหมือนแบบไอ้นี่กันไม่ดีค่ะ
อ่า
แล้วปุ๊บหนูก็ดึงหนูต้องดึงเสื้อพี่แซกดึงเสร็จปุ๊บมันลื่นมันลื่นแล้วแดดมันก็แดดมันแง่งตา
ค่ะ <laughs> แยงตา
เออแต่แยกตา
แม่ค่ะแดดมันแง่งตาแล้วทีเนี้ยหนูก็แบบว่าต้องแบบ มันคือเราไม่ถึงอ่ะคือเขาสูงอ่ะเราก็ต้องแบบฮึบ
อ่าอ่า เขย่งเขย่ง
อ้าวไม่ได้อีกเทคแรกไม่ผ่านเพราะว่ามือมันไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปคัดต่อไปคัดต่อไปก็ลืมบทพี่แซกลืมบทก็
อ่า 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 อ่า
อีกคัดหนึ่งอีกเทคหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เทคที่สองเนี่ยคาดว่าแซกอาจจะเป็นแผน
อ๋อเหรอ
ลืมบท
อ๋อ ลืมบทแต่ตอนลืมบทยังไม่ได้จูบ
<laughs> อ๋อเหรอ
แต่ก็แบบว่ามีลืมบทบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่อนข้างหลายเทคนิดนึงแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
อ่า ค่ะ อืม อืมนะคะสรุปก็จัดไปทั้งหมด5เทคที่ติดตามถูกไหมแล้วเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับเวลาที่แบบละคร
<laughs> ค่ะ ค่ะประมาณค่ะค่ะ
on air คนชอบไหม
กระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นละครเรื่องแรกของหนูเลยแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ด้วยแฟนๆก็เหมือนเคยติดตามเราแต่แบบผลงานเพลงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็ได้มาติดตามเราในบทบาทของนักแสดงบ้างเขาก็เหมือนชื่นชอบเราในบทของลูกน้ำด้วยแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งคุณน่าจะเป็นคุณแม่ค่ะคุณแม่
อืม
ทางบ้านคอมเมนต์มาว่าเนี่ยลูกสาวชอบมากเลยล่าสุดบอกว่าอยากจะไปอยู่บ้านเติมฝันกับพี่พลอยใสกับพี่ลูกน้ำแล้วเหมือนกับเด็กๆเขาก็อินไปกับเราด้วยเหมือนเป็นละครที่สามารถชมได้ทุกเพศทุกวัยอย่างเงี้ยค่ะก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีค่ะ
อ่า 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 ค่ะแล้วบทบาทที่ได้รับนี่คือถือว่าง่ายหรือว่ายาก
ค่อนข้างจะเป็นตัวเราเหมือนเป็นมีความแก่นๆดื้อๆนิดนึงมีความแบบไม่ยอมคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะเป็นตัวเราด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเล่นแบบสบายๆเพราะว่าเราเล่นกับพี่ๆที่เราสนิทหมดเลยพี่แซคพี่ลำเพลินพี่ข้าวทิพย์
สนิทเป็น อ่า
พี่ไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นพี่ๆในวงการที่เราแบบว่าเป็นไอดอลของเราหมดเลยเราก็เลยค่อนข้างที่จะเหมือนสบายๆเวลาทำงานค่ะเพราะพี่ๆเขาทุกคนก็จะเหมือนคอยสอนเราด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า อืมพอไปชิมลางงานละครแล้วนะคะเรื่องต่อไปนี่อยากจะได้แบบว่า บทแบบไหน อ่า
<laughs> หนูเหรอคะหนูก็อยากเป็นแบบว่าเป็นนางเอก
อุ้ย
เป็นนางเอกแบบไม่ต้องมีพระเอก
อ้าว เอ๊ะเป็นยังไงล่ะเป็นนางเอกแบบไม่มีพระเอก
เป็นนางเอกแบบ นางเอกคนเดียวไม่มีพระเอก
แล้วเล่นคนเดียวทั้งเรื่องหรือเปล่า
เล่นคนเดียวถ่ายคนเดียวดูเองด้วยถ่ายกับมือถือ
<laughs> อันนั้นไม่ได้ละเออนะแต่ส่วนใหญ่คนแบบบอกว่าอยากจะได้เป็นพวกบทร้ายตัวร้ายเพราะว่าจะได้แสดงฝีมือ
อ่า บทร้ายขอเป็นปากนูดนะคะ
ปากอ๋อปากนูดเออ
<laughs> อยากเป็นนางร้ายปากนูด
ไม่เอาปากแดงนะปากแดงตาเขียวงี้ไม่เอานะ
ไม่เอา ปากแดงเราเองไม่รอด
<laughs> แล้วต้องฝากผู้จัดเอาไว้ด้วยนะคะ
โอ้ฝากด้วยค่ะ
ติดต่อได้ยังรับได้อีกใช่ไหมคะ
รับได้อีกค่ะ พร้อมมากเลยค่ะ พร้อมทำงานค่ะ
เออ จะมีเวลาเหรอคะ
มีค่ะ
อานะคะนอกจากนั้นก็น้องลำไยก็คือต้องแบ่งเวลาเยอะถูกไหมคะในตอนนี้ในแต่ละวันนี่ทำอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ก็จะแล้วแต่วันค่ะ บางวันก็จะมีพิธีกรด้วย แล้วก็อย่างละครก่อนหน้านี้ แต่ว่านี่เพิ่งปิดกล้องไปเมื่อวานค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของเพลงอัดเพลงใหม่ๆด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์อะไรอีกหลายๆตัวค่ะเราก็จะเหมือนแบ่งวันกัน
ค่ะ อืม
แต่ว่าเราก็ต้องแบ่งเวลาในวันนั้นๆมาแบบขายของของเราด้วยในเพจของเราเองอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้
ค่ะ ขายของออนไลน์อา
ใช่ค่ะขายทั้งของกินแล้วก็ขายเสื้อผ้าด้วยค่ะ จะแบ่งว่าวันไหนพอจะมีคิวที่แบบเราจะมาไลฟ์สดกับเพจของเราได้บ้าง
ค่ะ
ขายของกินของเราหรือว่าขายแบบให้ลูกค้า
อืม
F เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะเห็นมองมาที่พี่ออยเหมือนอยากให้พี่ออยไป F เสื้อผ้าบ้างนะคะ
<laughs> เสื้อผ้าแนวนี้มีเยอะเลยนะคะพี่ออยค่ะ
เอ อได้อยู่ได้อยู่อา
แล้วมีไซส์ไหมคะ
<laughs> มีไซส์ค่ะ
มีไซส์ไหม
มีไซส์ตั้งแต่ XS S M L XL
ไซส์หนูหนูหมายถึงไซส์หนู
อ๋อ โอเค
ทำไมตา
<laughs>
นะคะ
เขียวใส่คะ
ช่วยฝากแบบว่าช่วยแบบมีไซส์แบบฝรั่งนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะถ้าแบบ
มีค่ะมีค่ะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น
FC ดูอยู่ในตอนนี้นะคะอยากที่จะเข้าไปสั่งซื้อของออนไลน์กับน้องลำไยนี่คือต้องไปเพจไหนเพราะว่ามีเพจปลอมเยอะนะ
ค่ะ ใช่ๆต้องระวังเลยนะคะก็ถ้าเป็นของกินก็จะเป็นแฟนเพจมีตังตัวเล็กๆภาษาไทยนะคะ
อ้อ ค่ะ
ก็เขียนมีตังตัวเล็กๆเลยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเพจกางเกงยีนเพจเสื้อผ้านะคะ
มีตังค์เหรอคะ อืม
ก็จะไปที่สุพรรษายีนภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ โอ้โฮนะคะก็คอยติดตามแล้วก็ต้องไปกดไลก์ไปติดตามให้ถูกเพจด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีของปลอมจะโดนหลอก
ค่ะ ใช่
นะจะไม่ได้แบบได้จ่ายตังค์แต่จะไม่ได้ของ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างงี้นะคะนอกจากนั้นเรื่องของเพลงก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบซิกงิก
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อานะคะซิกงิกนี่เขามีท่าเต้นไหมคะ
มีค่ะ โอ้โฮท่าเยอะมาก
นิดหนึ่งนิดหนึ่งเต้นเต้นเต้นโชว์นิดหนึ่งได้ไหมซิกงิก
อ่า โชว์นิดนะ
ยืนได้เลยใช่ไหมคะยืนได้ไหม
ยืนได้ยืนได้ไหนลองยืนดูซิว่าเออ
อ้าว
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อาอา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ
กว้างกว้างก่อน
ซิกงิกนะ
ดน
ซิกงิก
คือเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากสีสันของเสื้อผ้า
music
ใช่ค่ะใช่
จี๊ดจ๊าดสะใจสุดๆไปเลยนะคะ
อืมแล้วก็ท่าเต้นก็แบบว่าค่อนข้างเยอะด้วย ปกติเวลาต่อท่าเพลงอื่นๆของน้องลำไยเนี่ยก็จะเหมือนต่อรอบเดียวแล้ว
ค่ะ
Hook ก็จะซ้ำ Hook ใช่ไหมคะท่าเต้นแต่เพลงเนี้ยคือ
อา
Hook แต่ละ Hook มี3 Hook เนี่ยไม่ซ้ำท่ากันเลย 3-4 Hook เนี่ยค่ะ
อะฮะ อา
อ่ะขอยืนขอยืน
จัดหนักให้
โอเคโอเค
อ่าซิก
มากๆนะคะ
อ่า
ประมาณตรงนี้ได้ไหมคะ
อา
ได้ได้ได้
โอเคได้เนาะ
นี่นะ
ร้องด้วยนะ
อ่าโอเค
คะเดี๋ยวเราจะโชว์
ร้องด้วย
ซิกงิกนะคะจาก
กับ
ได้ค่ะได้กล้องนี้ค่ะ
น้องลำไยไหทองคำจ้ะ
เอาเป็นซิกงิกแรกแล้วกันนะคะ
มีไฟนะเห็นไฟนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไร
มันเขียดกันเลยซิกงิก มันสูนกับเป็นซิกงิก ผิดใจได้แต่ซิกงิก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 ยามนั้นว่าเฮาซิกงิก
โย่
ไผล่ะเฮ็ดให้ซิกงิก
อืม
โว้
หน่อยใจได้แต่ซิกงิกซิกงิกซิกงิก
อืม
แอะ
ซิกงิกซิกงิกโอ้ย
เอ
เอ้
โอ้โ
ค่ะ
ย
เย
ห
อ
คือแบบว่า
้
เห็นน้องลำไยเต้นแล้วลำบากอยากจะเต้นบ้าง
แกะ
เอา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 ขอโทษ
สักงัก สักงัก
สักอ่ะ
เอาเร็ว
ประมาณนี้นะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างกับซิกงิกที่ปล่อยไปกระแสตอบรับตอนนี้รู้สึกว่ายอดวิวนี่4 ล้าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กว่าแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างแฟนๆว่ายังไงบ้างจ๊ะ
ก็แฟนๆก็บอกว่าชอบลุคนี้ชอบเสื้อผ้าหน้าผมชอบแบบว่าท่าเต้นหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เหมือนภาพรวมดูดีโอเคค่ะแฟนเพลงก็เหมือนกับติดตามทุกๆ MV ของเราเขาบอกว่า MV นี้โอเคแบบเหมือนค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะอะไรเงี้ยค่ะ
นะคะ เป็นการดู MV ที่ไม่วางตา พี่ออยเข้าไปดูแล้วแบบโอ้โหละสายตาไม่ได้เลย
อืม ขอบคุณค่ะ
ตลอดทั้งเพลงมันแบบการตัดต่อเสื้อผ้าท่าเต้นอย่างเงี้ยเป็นคนที่เต้นเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
เรียนหนักไหมคะ ฝึกเต้นหนักไหม
สำหรับเพลงนี้ฝึกหนักกว่าเพลงอื่นๆค่ะเพราะว่าท่าเยอะด้วยแล้วก็ลายเต้นด้วยค่ะเหมือนกับ
อืม อืม
ลายเต้นเพลงนี้มันด้วยความที่เพลงมันเร็วค่ะแล้วก็ท่ามันค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เยอะมากไม่ใช่แค่แบบว่าช่วงของคำร้องอะค่ะมันมีช่วงจังหวะที่มันแบบช่วงเหมือนเวลาเราร้องเพลงมันจะมีช่วงหายใจที่จะร้องท่อนต่อไปเนี่ยมันก็ไปสองท่าแล้วซึ่งหนูต้องแบ่งแบบเหมือนสมองออกเป็นสองซีกซีกนี้จำท่าเต้นซีกนี้คำร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนปกติหนูจะเต้นตามคำร้องแล้วมันมีท่าเต้นที่มันไม่ได้อยู่ในคำร้องเหมือนแบบว่า
อ่า อ่า อ่าอ่า ค่ะ อืม
ซัมนีกับตัวตีตึกตึกอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราร้องออกมาไม่ได้เราต้องแบบ
อ่า ค่ะ ตึ๊กตึ๊ก
จำในหัวเราว่ามันมีตึกตึกนะแบบมันมีและและแอนแอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีและหกและเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อยู่ในใจ อ่าอ่าอ่า อ่าอันนี้ต้องบอกในห้างใช่ไหมคะว่าแบบว่าเพลงเนี่ยนะคะให้เว้นระยะหายใจบ้าง
ใช่ <laughs>
เพราะว่าจัดมาตอนนั้นที่น้องลำไยไปขึ้นคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์นะคะที่อนุสาวรีย์ชัย
ค่ะ ค่ะ
ก็สังเกตว่าเพลงของลำไยเนี่ยแต่ละเพลงนี่จัดต่อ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 คือถ้า6เพลงต่อนี่คือหอบนะคะ
หอบค่ะหอบ
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเดียงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าช่วงคอนเสิร์ตอะค่ะเราก็จะเหมือนสคริปต์หนูจะแบบเพลงเร็วแทบทั้งหมดจะมีเพลงช้าก็ส่วนน้อยจะเป็นแค่คนคุยเพลงเดียวใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
แล้วทีเนี้ยพอเปิดมาตอนแรกก็เป็นเดอเด้งด่างแล้วต้องขอคั่นด้วยแค่คนคุยก่อนเพราะไม่งั้นจะเป็น
อืม ขอพักก่อน
เดอเด้งด่างใจซีเพเจ็บตรงนี้ซิกงิกมันแบบต่อเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า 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 ค่ะ
เราจะรู้สึกว่า <sighs> มันเหนื่อยเกินไปเพราะเวลาที่หนูต่อเพลงหนูก็จะแบบต่อไปเลย
<laughs> อ่า
เราก็จะเต้นยาวอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราร้องไปด้วยเต้นไปด้วยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยมากเลยเราขอขั้นแบบแค่คนคุยตรงนี้ก่อนให้เราหายใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะนะคะแล้วก็อาศัยแบบว่าคนดูช่วยร้องด้วยช่วยร้องแทนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> จังหวะไหนที่หายไปนี่ไม่ใช่ลืมเนื้อนะคะเหนื่อย
<laughs> ขอพักบ้างอะไรบ้างนะคะอย่างนี้ต้องมีวิธีการดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกาย
<laughs> ก็
สม่ำเสมอถูกไหม
จริงๆแล้วหนูอะแทบจะไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยค่ะ
อ้าวเหรอคะ อ้าวแล้วทำยังไงถึงแข็งแรง
แล้วกินเยอะแล้วไม่ออกกำลังกายแต่คือเหมือนเราจะเป็นคนแบบว่า ดุกดิกตลอดเวลาเป็นคนไม่นิ่งเงี้ยค่ะเหมือนอยู่ดีๆเราก็อาจจะแบบอาจจะเต้นอาจจะแบบวิ่งเล่นหรืออาจของเราเป็นคนเหมือนแบบว่าดุกดิกไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นช่วงนี้ที่เป็นเราได้ออกกำลังกายแบบเล็กๆหรือเปล่า
อื ม ค่ะ อืม ไปในตัวไปด้วยนะคะแล้วก็เวลาซ้อมเต้นอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างจะหนัก
ใช่ใช่ ใช่ค่ะแต่ก็จะไปเน้นเรื่องตอนซ้อมเต้นอย่างเงี้ยมากกว่าหรือเต้นบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะแล้วจริงๆซิกงิกมันแปลว่าอะไรคะลำไยคะ
มันเป็นภาษาอีสานค่ะมันเป็น
อา
อาการแบบว่าอาการงอนที่เราไม่ต้องพูดเราแสดงสีหน้าท่าทางแบบ
อื ม
อืม
ชิชะแบบฟึดฟัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อนะคะแต่ว่า
ใช่เป็นอาการซิกงิก
ถ้าเป็นลำไยทำแบบซิกงิกคือดูดีแต่ถ้าเป็นลำบากทำนะคะน่าจะดูไม่
อยากเห็นค่ะอยากเห็น
น่าจะลำบากเออ
นิดนึงนิดนึง ไหนขอท่าซิกงิกหน่อยสิคะลำไยค่ะ
<laughs> แบบ แบบ
เห็นปะเห็นปะเห็นปะดู
อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ย
น่ารักอ่ะเออนะคะแล้วจริงๆแล้วชีวิตจริงซิกงิกกับแฟนบ่อยไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะก็มีบ้างแต่ถ้าสมมุติว่าจะไม่ค่อยซิกงิกถ้าเป็นโกรธคือโกรธเลย
อืม
อืม
โกรธเลยก็จะคือจะเงียบ
ค่ะ
ถ้าโกรธเวลาโกรธมากๆคือจะเงียบไปเลย
อืมไม่คุย
จะไม่พูดใช่ค่ะ
ไม่คุย
แต่ถ้าพูดอยู่คือโกรธปานกลาง
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าแบบว่าฉันไม่พูดแล้วคือโกรธมากถ้าเป็นซิกงิกก็จะเป็นงอนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่านะคะแล้ว
อืม
ตลอดเวลาที่คบกันเนี่ยนะคะกับแฟนเนี่ยนะคะน้องปุ้ยเนี่ยเป็นยังไงบ้างความหวานอัปเดตทวีความหวานยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ ปกติเสมอต้นเสมอปลายค่ะไม่ได้หวานขึ้นและก็ไม่ได้น้อยลงก็คือ
อืม
อืม
ยังเหมือนเดิมในช่วงแรกๆอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นโปรโมชันมาเรื่อยๆแต่ก็
ค่ะ <laughs> โปรโมชั่นไม่มีตก
ใช่แต่ก็ไม่ได้หวานมากค่ะเป็นคนไม่ได้แบบสวีตจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบอยู่กลางๆค่ะ
อืมนะคะก็ถือว่าโอเคตอนนี้ความรักอะไรก็โอเค
ค่ะ ค่ะ
แบ่งเวลาในเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของการดูแลแบบ แฟนกันอะไรอย่างเงี้ยการดูแลกันอย่างงี้แบ่งเวลาโอเคไหมคะ
ค่ะ โอเคค่ะเพราะว่าเหมือนพี่เขาก็จะเข้าใจเวลาเราทำงานด้วยเราก็จะเข้าใจเวลาพี่เขาทำงานเหมือนถ้าเวลาทำงานเนี่ยเราก็จะไม่ก้าวก่ายกันเลยก็จะเวลาที่แบบนอกเหนือจากการทำงานก็จะพูดคุยกันก็จะอะไรอย่างงี้กันมากกว่าก็เลยจะไม่ค่อยทะเลาะกันเรื่องเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ๋อนะคะอาชีพเดียวกันอาจจะทำให้เข้าใจกันและกันนะคะนอกจากนั้นตอนนี้ค่ะน้องลำไยไหทองคำของเราเนี่ยนะคะก็มีแบบว่าซิงเกิลพี่ออยไปแอบเห็นว่ามีเหมือนกับเป็นเพลงดัง
ใช่ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
นะที่น้องลำไยเอามาร้องอีกครั้งหนึ่งนะคะเพลงอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ ชื่อเพลงโบแดงแสลงใจค่ะ
โอ้โฮนะคะ
เป็นเพลงในตำนานเพลงอมตะเลย
ของพี่พาเมล่าบาวเดนนะคะแล้วพอมาเป็นเวอร์ชันของน้องลำไยนี่จะเป็นยังไงอะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นมีความเป็นน้องลำไยในเพลงค่ะ
อ
อืม
แล้วก็อาจจะมีเป็นเต้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า ค่ะ
ค่ะ
นะคะเป็นการร่วมงานกับค่าย ของพี่เปิ้ล
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมโบแดงแสลงใจนะคะสักนิดหนึ่งได้ไหมจะปล่อยเมื่อไหร่คะเพลงนี้
ค่ะ ยังไม่แน่ใจเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้อัดเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก็น่าจะเหลือ
เออ ค่ะ
MV แล้วก็อะไรนิดๆหน่อยๆค่ะ
อืมนะคะความคาดหวังสูงมากนะคะกับโบแดงแสลงใจ <laughs> ต้องได้เห็นอะไรที่แบบว่าเพลินตาเพลินใจแน่นอนนะคะร้องให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมจ๊ะสำหรับโบแดงนะคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่า
ทุกคนพร้อมค่ะ
ครับ
<chuckles> เห็นโบแดงแสลงในใจ เห็นยามไหนใจหายยามนั้น เขาซื้อให้เรา เมื่อวันสงกรานต์อีกไม่นานเขานั้นไปซื้อให้อีกคน
อื
ค่ะ
นะคะ
ม
เดี๋ยวรอติดตามนะคะสำหรับโบแดงแสลงใจในเวอร์ชั่นของลำไยไหทองคำนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวตอบรับ FC นิดนึงนะคะ ที่เข้ามาชมกันที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งนะคะ คุณธีรพงศ์บอกว่าสวยมากครับนะคะ
ขอบคุณค่
อืม
อันนี้
ะ
น่าจะเป็นดีเจ <laughs> คุณบอสฝนบอกว่าอินดี้ยืน
<laughs>
อืม
หนึ่งของเมืองไทยค่ะ
ขอบคุณค่
อืม
นะคะ
ะ
คุณเจียวนะคะ คุณจอมค่ะมาทักทายกันเนาะ แฟนๆหลายคนที่เข้ามาชมก็กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ งานบันเทิงงานไหนที่น้องลำไยอยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำอีกไหม
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้น้องลำไยคิดว่าอยากจะทำที่น้องลำไยทำอยู่แบบอย่างเช่นพิธีกรที่เพิ่งได้เริ่มทำหรือว่า
อืม
ละครให้มันแบบให้มันดีก่อนตอนนี้เรายังรู้สึกว่าเราเป็นน้องใหม่แล้วก็เป็นแบบฝึกหัดอยู่อะค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยยังไม่ได้มองด้านอื่นๆอยากจะทำตรงนี้ให้มันดีขึ้นก่อนค่ะ
ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วศิลปินคนหนึ่งนะทำได้เยอะขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงเต้นนะคะ
ค่ะ
โชว์บนเวทีที่มันต้องแบบ entertain เก่งนะคะ แล้วก็ยังแบบว่า
<chuckles>
เป็นพิธีกรด้วย ซึ่งตอนนี้วงการพิธีกรก็เริ่มสั่นสะเทือนลำไยอย่ามาเป็นดีเจนะคะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ดีเจขอ
ยากยาก
อืม
ไว้ก่อน
ดีเจน่าจะยาก
หนึ่งอาชีพยังไม่ต้องอยากทำในตอนนี้นะคะเป็นพิธีกรแล้วก็มีเล่นละครด้วยซึ่งเล่นละครจริงไม่ใช่เรื่องง่าย
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ยากแล้วก็เหนื่อย ในอนาคตอาจจะมีภาพยนตร์
อืมค่ะ
ใช่ไหมนะ ก็ต้องคอยติดตามให้กำลังใจกันนะคะ
<chuckles>
งานเยอะขนาดนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ
ให้น้องลำไยฝากผลงานค่ะ ทั้งเพลงแล้วก็ช่องทางการติดตามที่แฟนเพจของพวกเราช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามผลงานน้องลำไยด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงนะคะก็สามารถเข้าไปฟังได้ใน YouTube เลยนะคะตอนนี้ก็มี MV แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ซิงเกิลที่กำลังจะปล่อยนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็สามารถดูคิวงานน้องลำไยได้ที่เพจลำไยไหทองคำเลยนะคะติดตามกันได้เลยว่าน้องลำไยจะไปทำอะไรที่ไหนนะคะ
ค่ะนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวโควิดซาค่ะ น้องลำไยขาเราก็จะชวนน้องลำไยนะคะ มาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ของเรา
ยินดี
อืม
ที่ใจกลางกรุงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตอีสานซุปเปอร์ฮิตด้วยอันนั้นอยู่ตรงตลาดโรงเกลือท้ายเกาะแถวๆปทุมธานี
ค่ะ ค่ะ
นะคะ รวมถึงซิงเกิลใหม่ๆ เพลงใหม่ๆของน้องลำไยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิกงิกหรือว่าโบแดงแสลงใจเดี๋ยวขอฟังกันที่ 90 ลูกทุ่งรักไทย
ค่ะ
นะคะ เปิดเพลงน้องลำไยทั้งวันทั้งวันเล
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ย นะคะวันนี้ขอบคุณน้องลำไยไหทองคำมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทางค่ายไหทองคำด้วยนะคะ เดี๋ยวมีน้องๆศิลปินใหม่ๆ ก็เชิญมาพูดคุยกันแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็โอกาสต่อไปก็เชิญน้องลำไยมาคุยกันอีกนะคะ
ยินดีค่ะ
มาซิกงิกกันอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจกันในวันนี้ค่ะ
<chuckles>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มไปรัวๆค่ะ
ออกทีละเพจ
บ๊ายบา ย
ยิ้มไปรัวๆค่ะ
ซิกงิก ซิก